จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางฮานอยเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบห้าธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสามน้อย ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้าขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เอาให้ไป วันที่ยี่สิบสี่ธันวาเนาะว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษ เฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้า ผลที่ออกมาบนออก แปดสามแปดล่างออกซีซีจ้ะสำหรับน้อยพิเศษเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใด สำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันหาวิ่งรูดหกกับหา ผลที่ออกมาบนออกสองสองสามล่างออกเจ็ดหกจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดหกก็ออกเจ็ดหกเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะน้อยปกติเดี๋ยวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาล่างกันไป กะเบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใดจ้ะ จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เฮาก็ให้ไป ฟันซีวิ่งรูดหากับซีผลที่ออกมาบนออกสองเก้าสี่ล่างออกหกสองจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดซีก็ออกเก้าสี่เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาบนกันไป กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบห้าธันวาเนาะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบห้าธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีให้ทั้งสามน้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งโตเด่น ก็ให้เด่นสองกับเด่นสาม ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้สามกับสอง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองศูนย์สองหนึ่งสองสอง สองสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สามห้า สามสี่ สามสามสามสองจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย ปกติว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี จ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สี่กับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สามศูนย์สามหนึ่ง สามสองสามสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวจอสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะเป็นจังไดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอย ของวันที่ยี่สิบห้าธันวากันไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า